ทีนี้ผมจะลองกดเข้าโหมดเรดาร์นะครับ จะดูว่ามันหรี่ไหมนะครับ นี่ครับ นี่คือโหมดเรดาร์นะครับ มันจะหรี่แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมานำเสนอแผงควบคุมโคมไฟโซลาร์เซลล์รุ่นอื่นๆ เพื่อเป็นทางเลือกนะครับ ที่ผ่านมาผมได้นำเสนอเกี่ยวกับแผงควบคุมโคมไฟโซลาร์เซลล์ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ รุ่น YX 408 B หรือ A หรือ 408 เฉยๆนะครับ ซึ่งใช้งานได้ดีนะครับ รุ่นนี้ก็คือ ลูกค้าไม่ค่อย ลูกค้าสามารถเอาไปต่อได้เลย ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ สั่งของนานนะครับ โรงงานใช้เวลาผลิตนาน แล้วก็บางครั้งอาจจะ ผลิตไม่ทัน หรือว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ ผมก็เลยต้องหาตัวอื่นมาเสริมนะครับ ซึ่งจะมีดังนี้นะครับ บอร์ด 3 บอร์ดนี้จะเป็น วงจรที่คนละโรงงานกับรุ่นนี้นะครับรีโมทของตัวนี้นะครับจะเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ว่า ก็คล้ายๆกับของเดิมนะครับ ของเดิมจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ส่วนวงจรนะครับจะมี 3 แบบที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นวงจรที่จะคล้ายๆกับของตัวรุ่นนี้เลยนะครับ นี่ครับ มี R 1 โอห์มเหมือนกัน 4 ตัว แต่ว่าบอร์ดใหม่จะ เป็น R 1 โอห์มที่ใหญ่กว่าก็คือ 1 วัตต์นะครับ ส่วนบอร์ดเล็กจะเป็น R 1 โอห์ม 0.75 วัตต์นะครับ ดังนั้นมันจะทนกระแสได้มากกว่านะครับ ตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นไดโอดนะครับที่ต่างก็คือตัวนี้จะมีไดโอด3ตัว ไดโอดตัวนี้จะมีไดโอด2ตัว อันนี้เป็น SS34 เหมือนกันนะครับ จะเป็นบอร์ดรุ่นเก่านะครับ แต่อันนี้จะเป็นบอร์ดรุ่นใหม่นะครับ เป็นเบอร์ SS34 เหมือนกัน แต่ว่าเล็กกว่านะครับถัดมาก็จะเป็น MOSFET นะครับที่ต่างกันก็คือ ของบอร์ดรุ่นเก่าจะเป็น MOSFET 3 ตัวเรียงกันแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็ MOSFET ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการให้มันรับกระแสได้มากกว่านี้ ก็แค่เอา MOSFET พวกนี้นะครับ เบอร์เดียวกันเนี่ยครับที่มีขายในท้องตลาดนะครับ เอามาขนานนะครับ ก็คือเอามาซ้อนกันได้เลย แล้วก็บัดกรีขาให้ถึงกันนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ คือ เอามาวางซ้อนกันได้เลย แล้วก็บัดกรีขาให้มันถึงกัน ก็คือเป็นการขนาน MOSFET นะครับ ส่วน R ก็เหมือนกันครับ ถ้าต้องการเพิ่มเพื่อที่จะลด ค่าความต้านทานลง เพื่อที่จะให้กระแสไฟได้ไหลได้มากขึ้น และทำให้ LED สว่างมากขึ้นก็คือ เอา R 1 โอห์มมาขนานเพิ่มโดยการวางซ้อนกันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันเปลืองแบตมากก็เอาออกแค่นั้นเองครับ ส่วนอันอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีสัญญาณรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็คือสั่ง การทำงานนะครับ แล้วก็จะมีเรดาร์นะครับ ที่จะตรวจจับ ร่างกายมนุษย์นะครับ รุ่นของวงจรมันจะเป็นรุ่น SH1606C นะครับ ส่วนวงจรถัดมาก็จะคล้ายๆกันกับวงจรเมื่อกี้นะครับ เป็นวงจรรุ่น SS1607C นะครับ ซึ่งจะต่างกันตรงที่ไม่มีสัญญาณรีโมทนะครับ สังเกตดูก็คือไม่ต้องมีการสั่งเปิดปิดจากรีโมทนะครับ ให้มันทำงาน auto เลยนะครับ มีแสงก็ทำไม่มีแสงก็ไม่ทำนะครับ ต้องการปิดก็ปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับนี้นะครับเป็นสวิตช์ on off นะครับ ส่วนถัดมาจะเป็น วงจรเล็กนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะครับ SH1609D นะครับ ตัวนี้จะเป็น บอร์ดรุ่นเล็กนะครับ เดิมๆมันเนี่ยมันจะรับกระแสได้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เราสามารถดัดแปลงได้ก็คือเอา R 1 โอห์มเนี่ยมาต่อขนานนะครับ แล้วก็ไดโอดตัวเนี้ยมาต่อขนานให้มันสามารถชาร์จไฟได้เร็วขึ้น ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการขนาน MOSFET ตัวนี้ก็ได้นะครับ แค่เอา MOSFET มาต่อซ้อนกันแล้วก็บัดกรีขาให้ถึงกัน ก็จะเป็นการขนาน MOSFET นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะมีรีโมทด้วยนะครับ สั่งงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วนะครับ B บวกก็คือแบตบวก B ลบก็คือแบตลบนะครับ S บวกก็คือโซลาร์เซลล์บวก S ลบก็คือโซลาร์เซลล์ลบนะครับ L บวกก็คือ LED บวก L ลบก็คือ LED ลบนั่นเองนะครับ การทดลองวันนี้ผมจะใช้หลอด LED ของโคมไฟ 2 ตัวมาขนานกันนะครับ เพราะว่าต้องการเพิ่มให้วัตต์มันสูงขึ้นนะครับ ผมไม่มีโคมไฟที่มีหลอด วัตต์สูงๆ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ทีนี้ การต่อก็คือผมจะใช้แบตของโคมตัวนี้ก็คือ 3 ก้อน แบต3ก้อนนะครับ มาต่อกับวงจรตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้กำลังทำงานอยู่ ถ้าหากมีการชาร์จอยู่นะครับ มันจะมี LED สถานะชาร์จบอกแบบนี้นะครับ มันจะไม่กระพริบนะครับ ตัวนี้ การต่อสายไฟก็จะต่อแบบนี้นะครับ B บวก B ลบตัวนี้นะครับสองเส้นนี้ก็จะมาจากแบต3ก้อนนี้นะครับ ต่อผ่าน BMS นะครับ แล้วก็ S บวก S ลบจะเป็นสายมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วน L บวก L ลบจะเป็นสายมาจาก LED นะครับ ตอนนี้ผมได้ถอดสายจากแผงโซลาร์เซลล์ออกนะครับ สังเกตดู LED สถานะชาร์จมันจะดับนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED ติดแบบนี้นะครับ นี่ ติด2โคมเลยนะครับ แบบนี้เพราะว่าผมขนานกันอยู่ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ ผมจะมาทดสอบแผงวงจรควบคุมของโคมไฟโซลาร์เซลล์ตัวใหม่นะครับ ปุ่มบนนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ กดครั้งหนึ่งเป็นเปิด กดครั้งหนึ่งเป็นปิด ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มให้ไฟมันหรี่ กรณีที่มันจับสัญญาณว่าไม่มีคน แล้วก็ให้สว่างขึ้นมา กรณีที่มีคนนะครับ ก็คือมันจะมีคลื่นไมโครเวฟนะครับ จับสัญญาณ เรดาร์ว่ามีคนอยู่ไหมแถวนั้นนะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มให้หลอดไฟเปิดค้างไว้ 2 ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้สนใจเรดาร์นะครับ ไม่ว่าจะมีคนไม่มีคนก็เปิดไว้ 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นมันก็จะกลับเข้าสู่โหมดเรดาร์ ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่มให้หลอดไฟเปิดทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงนะครับ โดยที่ไม่สนใจเรดาร์นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะกลับเข้าสู่โหมดเรดาร์ ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่มให้หลอดไฟเปิดทิ้งไว้ 4 ชั่วโมง หลังจากนั้นมันก็จะกลับเข้าสู่โหมดเรดาร์ ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่ม ให้หลอดไฟเปิดค้างไว้ทั้งคืนนะครับ จนกว่าว่าจะมีแสงแดดมาถึงจะดับไปนะครับ โดยที่ไม่สนใจเรดาร์นะครับ แต่ว่ามันจะมีแสงที่อ่อนลงได้บ้างตามความแรงของแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้หรี่จากการจับเซ็นเซอร์จากเรดาร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มความสว่างนะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มลดความสว่างนะครับ ประมาณนี้ใช้งานไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้หลอดไฟมันดับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหลอดไฟด้วยการกดปุ่ม on off ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโหมดของเรดาร์อยู่นะครับ ถ้าหากว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวมันก็จะหรี่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันจับได้ว่ามีคนมันก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเรดาร์อยู่ตรงนี้นี่ครับ มันก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือโหมดเรดาร์นะครับ ก็คือถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ มันจะทำงานแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรากดปุ่มตัวนี้นะครับ2 ชั่วโมงแบบนี้ มันจะไม่สนใจว่าจะมีคนไม่มีคนนะครับ แล้วก็ 3 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มล่างสุดนี้จะเป็นปุ่มให้มัน ไม่สนใจเรดาร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปิดค้างไว้เลยไม่มีการปิดจนกว่าจะมีแสงแดดนะครับผม ซึ่งโหมดนี้จะเป็นโหมดที่เราใช้งานหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเราต้องการให้หลอดไฟมันติดตลอดทั้งคืนอยู่แล้วนะครับ ส่วนการเพิ่มลดความสว่างก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเพิ่มนะครับ เป็นบวกนะครับ นี่คือลดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆลด อันนี้เพิ่มนะครับ นี่ครับ เพิ่ม ครับ มันจะมีค่าที่สูงสุดอยู่นะครับ ผมจะลองปิดใหม่นะครับ นี่ อันนี้เปิดนะครับ ตอนนี้ผมกดล่าสุดมันจะเป็นปุ่ม โหมดให้ทำงานทั้งคืนอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะลองกดเข้าโหมดเรดาร์นะครับ จะดูว่ามันหรี่ไหมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือโหมดเรดาร์นะครับ มันจะหรี่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันจับสัญญาณได้ว่ามีคนนะครับ มันก็จะสว่างนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะหรี่นะครับ เป็นเวลาประมาณ 15 วินาทีมันก็จะหรี่นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีคนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะสว่างใหม่ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ มันสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ส่วนมากแล้วโดยทั่วไปเราก็จะใช้โหมดนี้อยู่แล้วนะครับ โหมดให้มันสว่างทั้งคืนนะครับ แต่ข้อเสียคือมันจะเปลืองแบตเตอรี่นะครับ โหมดเรดาร์มันก็จะประหยัดแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ ส่วนความสว่างของหลอดไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับ โรงงานที่ผลิตมาด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ ว่ามันเยอะมากพอไหม ที่จะทำให้หลอดไฟสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนการเพิ่มลดความสว่างก็สามารถ modify วงจรได้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจก็สอบถามผมมาได้นะครับ ผมว่าเพิ่มแบบไหน แต่ว่าผมมีอธิบายทั้งในคลิปนี้แล้วก็คลิปก่อนๆแล้วนะครับ ว่าเพิ่มลดความสว่างด้วยการดัดแปลงวงจรทำแบบไหนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ